นี่ครับคุณผู้ชมครับพริกครับปลูกไว้ในกระถางแบบนี้ กำลังจะติดดอกครับ แต่ยังไม่ออกผลครับ ทำยังไงครับจะทำให้พริกของเรา ติดดอก ออกผล เดี๋ยวเรามาดูวิธีการบำรุงพริก ให้ติดดอกออกผล ด้วยกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำบำรุงพริก ให้ติดดอกออกผลนะครับโดยวิธีง่ายเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงพริกบำรุง มะเขือของเราให้ติดดอกออกผลด้วยกันเลยนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำไปบำรุงพริก ให้ของเราติดดอกออกผลบำรุงต้นบำรุงรากบำรุงใบ หรือว่า บำรุงให้พริกของเรา แตกยอดแตกใบ นั่นเองครับ อย่างแรกก็จะมีนี่ครับนั่นคือคือน้ำซาวข้าวนั่นเองครับ อย่างที่สองเครื่องดื่มชูกำลัง อย่างที่สามก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมต นั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ขาดไม่ได้ก็จะเป็นนี่ครับเปลือกไข่ครับเปลือกไข่นี่ก็จะมีแคลเซียมนะครับ แคลเซียมนี่แหละครับ จะช่วยไปบำรุง ให้ต้นพริกของเรา แข็งแรงโตไว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงพริก ให้แตกยอดแตกใบ ออกลูกออกดอกออกผล ด้วยกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับน้ำซาวข้าวครับ เราจะใช้น้ำซาวข้าวเนี่ยครับที่เรา ซาวข้าวทุกวัน สามารถนำมาบำรุงพริก บำรุงพืชผักสวนครัวให้แข็งแรงโตไว ได้ด้วยนะครับวิธีการทำนะครับ ให้เรา เตรียมน้ำซาวข้าวมาแก้วครับใส่เครื่องดื่มชูกำลังครับหนึ่งฝาครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนี่แหละครับเราจะใส่ลงไปนะครับ หนึ่งช้อนชา ใส่ลงไปนะครับนี่ หนึ่งช้อนชา เสร็จแล้ว เราก็คนครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงพริก พืชผักสวนครัวของเรากันแล้วนะครับ ส่วนเปลือกไข่นะครับคุณผู้ชมครับให้เรานำเปลือกไข่ไป ตำหรือว่าทุบให้ละเอียดแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับวิธีการใช้นะครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ เมื่อเราเตรียมน้ำเปล่ามาแล้วให้เราใส่ ปุ๋ยน้ำของเราลงไปครับนั่นก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเองครับเทลงไปแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำการปิดฝาครับ ปิดฝา ให้สนิท แล้วเราก็เขย่าอีกทีครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปฉีดพ่น ต้นพริก หรือว่าพืชผักสวนครัวของเรากันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเปลือกไข่ครับคุณผู้ชมครับเปลือกไข่แบบนี้นะครับ ให้เรา โรยไปรอบๆเลยครับรอบๆโคนต้นเลยนะครับ แบบนี้ครับ จะเพิ่มแคลเซียมให้ ต้นพริกของเราแข็งแรงนะครับ โรยไปเลยครับ นี่ครับโรยไปแบบนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับต้นมะเขือ ดูสิครับลูกกำลังดกเลยครับ ให้เราโรยไปรอบๆแบบนี้นะครับ จะทำให้ต้นมะเขือของเราโตไวแข็งแรง ลูกดกแล้วก็ บำรุงลำต้นให้แข็งแรง ด้วยนะครับ นี่ครับโรยไปรอบๆแบบนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาบำรุง พริกของเราด้วยปุ๋ยน้ำซาวข้าวนั่นเองครับ ให้เราฉีดพ่นลงไปเลยนะครับ ฉีดพ่นลงไป แบบนี้ได้เลยครับหรือว่าจะราดรดทางดินก็ได้นะครับ เราสามารถทำได้เลยนะครับ สะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยครับ แต่ถ้าเราฉีดพ่นดูสิครับมันก็จะได้ ปุ๋ยน้ำ ไปบำรุงทั้ง กิ่งก้านหรือว่ายอดของพริก ทำให้พริก แตกกอไว ออกดอกออกผลไวนี่ครับฉีดพ่นแบบนี้ได้เลยนะครับ มะเขือแบบนี้ฉีดพ่นลงไปเลยนะครับ จะทำให้มะเขือของเรา ออกลูกออกผล แข็งแรงโตไว ลำต้นอวบแบบนี้แตกกิ่งแตกก้านเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับฉีดพ่นลงไปเลยครับ จะทำให้พริกของเราโตไวแข็งแรงออกดอกออกผล แตกยอดแตกใบแบบนี้เลยครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆครับ การนำน้ำซาวข้าวมาบำรุงพริก ให้โตไวแข็งแรง ติดดอกออกผลในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ